สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับอิงซาเกมเมอร์ทีวีนะฮะ วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชา 300 เพชรกันนะฮะ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วผมเวล master กว่าใช่ไหมตอนนี้ผมไปเก็บเพชรมาจนเวล super master แล้วนะฮะ มันมีอีเวนต์มิกุ ผมจะต้องสุ่มมันให้ได้นะฮะ ขอรับกัน โอเค ผมจะมาสุ่ม 300 มาดูความสวย ความห่วยกาชากันนะ ว่ามันจะได้ตัวดีหรือไม่ดี โอเค นะฮะ บอกได้เลยว่าน่ารักมาก โคตรอยากได้เลย โอ้ย ช้าจังปะ นี่นะฮะ เป็นตัว limited นะฮะ โอ้โคลาโบสโนมิกุ โอเคเรามาจะสุ่ม300กันนะฮะ เดี๋ยวยังขอสุ่มด้วยกัน โอเค นี่เอาดิสุ่มให้หมดเลย เดี๋ยวขอเบาเสียงนิดนึง โอเค มาแฟรงกี้มาสุ่มให้หมด10 ครั้งเลยมา โอ้โห มาเหอะ โจ๊ะ มาฝึกหัด นี่แหละ มา เราจะมาสุ่ม300กันแล้วนะฮะ ตกลง ไปเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ โอ้ ได้ไหม โอ้โห อะไรเนี่ย เปิดมาก็ เศร้าใจเลย ตัวต่อไป โอ้โห อะไรอีกวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เอามาทำไม ขอตัวดีหน่อยเถอะ อะไรวะเนี่ย เห็นไหมท่านผู้ชม เห็นความห่วยแตกเขามาหรือยัง ตัวต่อไป เห็นไหม เห็นไหมห่วยแตก โอ้โห เอาหน่วยแล้วพิเศษมาทำไมเนี่ย เอ้ย ตัวแทนพิเศษมาทำไม ก็มีไวเทเกอร์แล้ว นี่แหละ ความห่วยของมัน แต่เรายังไม่จบแค่นี้ฮะ เรายังไม่จบ เดี๋ยวผม นี่มันจะมีนี่ใช่ไหม นี่ถ้าเวล super master 50ปุ๊บ มันจะได้ตั๋วกาชา1ใบ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่4ใบ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ผมได้ตั๋วกาชามาอีก1ใบเลยนะฮะ บ๊ายบาย